สวัสดีค่ะ สวัสดีสาวๆที่ติดตามเมเมทาง YouTube Facebook แล้วก็ติดตามอ่าน Blog ของเมเมนะคะ วันนี้จะมาแต่งตาให้ดูเป็นการแต่งตาแบบที่ ติดทั้งขนตาล่างแล้วก็ขนตาบนอย่างข้างนี้นะคะ เมเมทำมาแล้วหนึ่งข้าง เห็นไหมอุ๊ยไม่เห็นรอยสิวเลย <laughs> ไม่อยากให้เห็นเลย นะคะ ก็จะทำให้ตาสาวหมวยหวานขึ้นเนาะมาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นลงนี่เลย Eye Primer นะคะ ทำให้สีตาติดทน ต้องทากึ่งกึ่งเกลี่ยเกลี่ยกดๆหน่อยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเมย์จะลงด้วย Eye Shadow เนื้อเมทัลลิกของ Giorgio Armani ค่ะ อันนี้สีเบอร์ 18 ซึ่งถ้าใครไม่มีของ Armani เนี่ย ก็ใช้ของ L'Oreal หรือ Maybelline แทนก็ได้นะคะ แต่ว่าเมย์พอดีมี อันนี้อยู่ก็เลยใช้อันนี้ กับแปรง Bobbi Brown Cream Shadow นะคะ ถ้าไม่มีแปรงก็มือ แต่ว่าเมย์จะเป็นคนถนัดใช้แปรงเพราะว่า ฝึก คือหัดใช้แปรงมาจนชินแล้วอะ่ะ ก็ทาไปทั่วเปลือกตาเลยนะคะ วันนี้อาจจะมีเสียงแทรกนิดนึงเพราะว่าเมย์อยู่หน้าบ้านอีกแล้ว ช่วงนี้อยู่หน้าบ้านแล้วก็ถ่ายคลิป บ่อยมากนะ ทุกคนจะได้ซึมซับบรรยากาศ รอบข้างไปด้วย เกี่ยวไหม นะคะ เรียบร้อยแล้ว จริงๆที่เมเมเลือกใช้ของ Giorgio Armani เนี่ย เพราะว่า มันไม่ย้อยเยิ้มไม่เป็นคราบเลยอะระหว่างวันก็เลยชอบเนาะ แต่ถ้าใครไม่ได้มีปัญหาเปลือกตามันก็ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ ต่อไปใช้แปรง blending ค่ะ blending บัตกับสี นี้ ขัดเบ้าเบาๆนะคะ ก็จะเห็นเป็นเบ้าตาขึ้นมาเห็นไหม หลังจากนั้นเมเมก็จะใช้แปรงที่หัวแน่นขึ้นมาหน่อยนึงค่ะ แน่น แน่นขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็จะแบบ เป็นแปรง Bobbi Brown ค่ะ Eye Smudge กับสี Smoke นะคะ ทำอย่างนี้นะคะ นี่เห็นเปล่า ก็แล้วจากนั้นก็จะใช้สี Dark Horse นะคะ สี Dark Horse ทำตรงที่เดิมเมื่อกี้ที่เราใช้สีนี้ไปแล้วนะ แต่ว่าทำในส่วนข้างในค่ะ เพื่อให้มันสีมันเข้มขึ้นแล้วก็มีระดับ นะคะ หลังจากนั้นก็ใช้ blending brush อีกทีนึง blend เขาก่อนค่ะ ใช้แปรง Eye Shading E55 กับสีนี้ค่ะ ซิน สีซิน กับตรงกลางตานะคะ ทำให้ตามันดูสว่างขึ้น แล้วก็เบนค่ะ จริงๆเหมือนไม่ได้แต่งตาเยอะเลยเนาะ แต่ว่าแบบ ก็ ค่อนข้างที่จะ จุกจิกนิดนึง หลังจากนั้นกับหัวตาค่ะ หัวตาเมเมใช้เป็นแปรงฟองน้ำแบบนี้ค่ะ จะได้ซอกซ้อนเข้าไปถึงหัวตาได้ กับสี Virgin วันนี้ใช้ palette นี้ล้วนๆนะคะ แล้วก็ blend อีกทีค่ะ จากนั้นก็จะเขียนอายไลเนอร์ค่ะ เขียนอายไลเนอร์จะเขียนเป็น inner เมเมใช้ Make Up Forever Aqua Eye สีน้ำตาลเข้มนะคะ เขียน อายไลเนอร์เมเมจะเขียนแบบค่อนข้างที่จะไม่ชัดมาก ไม่เข้มมาก เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้อายแชโดว์แบบฝุ่นเนี่ย กรีดเข้าไปอีกทีนึง
คุณผู้ชมคะเชิญชมรายการเกมพันหน้าเอื้ออาทรสดและช่วงข่าวเด่นสีค่ะ รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เขียนเป็น inner นะคะ ผู้ชายจะตกใจว่าแบบ เฮ้ย เราทำอะไรกันวะ ใช้อันนี้แล้วใช่ไหมคะ ต่อไปก็จะเป็น Eyeshadow Palette เดิมกับแปรงที่มันจะอยู่ในเซต ของ Sigma Eye Kit อะค่ะ เป็นแปรงเขียนคิ้วเขียน eyeliner ก็ได้ มันเป็น Small Angel อะค่ะ กับสี Dark Horse ปาดเลย เขียนขอบตาล่างค่ะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องเขียนออกให้มันดูฟุ้งออกมาอยู่แล้ว แล้วก็ใช้สีสม็อก สีสม็อกคือทองน้ำตาลตรงนี้ ทำให้มันดูฟุ้งขึ้นนิดนึง นะคะ แล้วก็ใช้ตัวนี้ช่วยอีกนิดนึง เน้นปลายตานะคะ ปกติเมเมจะดัดขนตาก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยกรีดอายไลเนอร์ แล้วก็ปัดมาสคาร่า แล้วก็ติดขนตาปลอม ปัดมาสคาร่าก่อนแล้วถึงจะกรีดอายไลเนอร์นะคะ แปลกไหมซึ่งวิธีการตรงนี้มันแล้วแต่คนเมว่านะ ใครถนัดยังไงก่อนก็ได้ ปัดขนตาล่างแล้วก็ขนตาบนด้วย ขนตาล่างแบบมีน้อยมากอะ เราก็กรีดอายไลเนอร์ค่ะ อายไลเนอร์ไม่ใช้สีดำนะคะ ของ K Palette กรีดไม่ต้องหนามากค่ะ แต่ว่าหางตาให้ตวัดขึ้นนิดนึงให้ดูคม ปกติตาข้างนี้ของเมย์จะโตไม่เท่ากันอยู่แล้ว นะคะ หลังจากนั้นก็จะ ติดขนตาโดยที่แม่เมย์จะติดขนตาล่างก่อนนะคะ ขอขยับนิดนึงเนาะ ติดขนตาล่างก่อน ขนตาล่างแม่เมย์ใช้ของ Dolly Wink ค่ะ ซึ่งจะต้องมาตัด เพราะว่ามันจะยาวเกินตาของเมย์ ก็จะมีกรรไกร ตัด เมย์จะใช้ประมาณแค่ยาวแค่นี้ค่ะ ซึ่งความยาวอะไรเนี่ยให้ลองทาบดูนะคะ ว่าเราควรใช้ขนตาปลอมข้างล่างเนี่ยยาวแค่ไหน อย่าให้มันยาวเกิน แล้วก็อย่าให้สั้นเกิน ไม่งั้นมันจะดูแปลกๆอะ วิธีการติดไม่ยากเลย กาวไม่ใช้กาวดูโอนะคะ
มันมีสีดำด้วย
แล้วก็ ครีมหนีบ ทากาวลงไปนะคะ อย่าทาเยอะนะ เพราะว่าขนตาล่างเนี่ยมัน คือถ้าทากาวเยอะมันจะเห็นชัดอะ ก็ต้องทาให้มันพอดีพอดีนะคะ แล้วก็รอเขา ให้แห้งสักเล็กน้อย เดี๋ยวเราจะสอดเขาไปใต้แผงขนตาของเรานะคะ แล้วเราก็จะเขียน inner สีน้ำตาลเข้าไปข้างในเพื่อ ปิด ให้มันเนียนที่สุดเหมือนข้างนี้ วันนี้จริงๆเมย์เป็นสิวผด <laughs> แต่ว่าแบบ
โอ้ยยายไทยไม่มันหรอ
มาติดกัน วิธีการติดก็อย่างที่เมย์บอกคือช้อนเข้าไปนะคะ ลองทาบดูก่อน
อร่อย
ใช่ไหม ใช่แล้ว โอเค รอเขาแห้งสักครู่นะคะ เพราะว่าขนตาล่างเนี่ย ถ้าเราติดแล้วยังไม่แห้งเนี่ย เราจะไปทำอย่างอื่นไม่ได้เลย
บอกว่าฝากซื้อเดี๋ยวมันที่นี่เลยนะ
ระหว่างที่รอเขาแห้งเรา มาปัดแก้มกันก่อนดีกว่าไหม รอเขาแห้งสักครู่เนาะ วันนี้ไม่ปัดแก้มของอามานี่ค่ะ สีทัวมาลีนกับแปรงบ๊อบบี้บาว ปัดเลย ปัดเฉียงเฉียงเพื่อที่จะเหมือนเป็นการ shading หน้าไปในตัวด้วย
แต่แล้วก็ เสียพวกเรามันเป็นหลายวันแล้วองเดียวก่อนเนาะ เครื่องมันเกี่ยว
ระหว่างรอขนตาแห้ง ลองทำประโยชน์ให้กับหน้าของเราได้ blush on สีนี้มันจะไม่ค่อยออกสีมากนะคะ จะออกแบบ ดูระเรื่อระเรื่อ นี่ ใครก็ไม่พลาด <laughs> แบบฉันกล้าถ่ายหน้าใกล้ขนาดนี้ เฮ้ย เห็นรอยสิวหมด ก็จะได้ shading แบบหน้าแบบเบาๆ ไม่ดูชมพูจ๋าๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเน้นที่ปากสีสวยกัน เน้นตากับปาก แห้งแล้ว พอแห้งแล้วเราจะเติมโดยการใช้อายไลเนอร์แบบดินสอ นะคะ เขียนลงไปในส่วนที่เราคิดว่ามันยังเป็นช่องว่างอยู่อะ เพื่อให้มันดู ไม่หลอกตา แล้วเดี๋ยวขนตาบนเราจะติด เขาให้มาชนกับขนตาล่าง ขนตาบนเมย์ใช้ของ Ardell เบอร์ 120 นะคะ ก็จะได้เป็นแพรๆแบบข้างนี้
สอง
อ่ะ ติดขนตาล่างกัน อันนี้เห็นหน้าใกล้ๆ เห็นรอยตีนกาหมดเลย ทากาวลงไปค่ะ ขนตาบนติดเป็นกันอยู่แล้วเนาะ ไม่ต้องสอนเนาะ นี่ใช้หลายทีแล้วเริ่มเละ ขนตาเริ่มเละ กาวเริ่มแบบ ขนาดดึงออกแล้วก็ยังเยอะอยู่อะไรเงี้ย รอให้กาวเขาแห้งสักนิดนึงนะคะ เห็นไหมพอแต่งตาแล้วตามันก็จะดูแบบ สวยขึ้นแล้วก็คมขึ้นด้วย ทั้งๆที่จริงๆเป็นแบบหมวยไม่มีตาเลยตอนเช้าตื่นมาถ่ายรูปลง Facebook นี่แบบ เหมือนหมวยไม่มีตานี่ <laughs> ตอนบ่ายๆฉันมีตาแล้วย่ะ ตาฉันสวยด้วย <laughs> แต่ตอนค่ำไม่มีใหม่พอลบ ค่อยๆติดลงไปไม่เคยสอนไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้เนาะก็ติดเลย ไม่จะถนัดจากหัวไปหางค่ะ มันก็จะสะเดิดขึ้นมา ภาษาอะไรเนี่ยสะเดิดไม่รู้อะ แล้วก็มาจับหัวอีกทีนึงนะคะ
170 บาท จากนั้นถึงจะ89ถึงไม่เอาอ่ะ เอาไอ้นั่นนะ89นะ สีแดงเบอร์52 89
ปกติเมย์จะใช้มือถนัดกว่านะคะ ก็ไม่ค่อยได้ใช้ครีม ก็จะเลยดูเหมือนแบบไม่ค่อยถนัดจริงๆอะไม่ถนัดจริงๆแหละ แต่ว่าครีมเนี่ยเวลาเรา จะกดเขาในบางส่วนที่มันไม่สนิทอะ มันจะสะดวกกว่านะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอเขาแห้งก่อนค่ะ ในระหว่างที่รอเขาแห้งเรามาทาปากกันดีกว่า วันนี้แม่เมย์จะทาปากสี ชูเอมุระสีนี้ PK 344 เป็นสีที่แม่เมย์ชอบ จะทาลงไปบนปากเลยไม่ต้องใช้แปรง
แล้วก็มีสองเจ้าอีกฝั่งโน้นมันเลยแค่เอามีอะไรนะ
สุโขทัย
สุโขทัย
ไม่ต้องเน้นความเนียบกริบมากค่ะ
จะกินอะไร
แล้วเดี๋ยวเราจะทาอีกสีหนึ่งทับเพื่อให้มันดูใสขึ้น
แต่มาตรงข้ามกันเลยนะ
นะคะ ไม่ค่อยทาปากไม่อยาก แบบไม่ค่อยอยากทาปากให้ใครดูเลยแบบ
แต่ซื้อมา 140 บาท
มันน่าอายอ่ะ เป็นพฤติกรรมที่แบบไม่อยากทำให้ใครเห็น
20 บาทแต่
อันนี้เป็นอาร์มานี่สี502
ถ้าฝั่งนี้ของสุโขทัยแต่
จะทาทับลงไปนะคะ
ฝั่งนู้นน่ะขนมจีนแกง มันคนละอย่างกัน
อาจได้ยินเสียงแทรกเพราะว่า บ้านเมย์แบบ ขายของแล้วก็จะแบบมีลูกค้าเข้ามาคุณแม่ก็จะเป็นคนขายลูกสาวอู้ถ่ายคลิป เรียบร้อยละ เป็นคลิปติดขนตาที่แบบ ใช้เวลายาวนานมาก ตรงนี้กาวยังไม่แห้งเห็นไหม แต่ว่าเดี๋ยวสักพักก็จะแห้งค่ะ ถ้าเราทากาวเยอะเกินอ่ะมันจะเป็นแบบนี้แหละ ถ้าใครไม่อยากลองให้ใช้ cotton bud ค่อยๆแบบซับออกก็ได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งถ้ารอได้ไม่เป็นไรก็ปล่อยเขาไว้อย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะแห้งแล้วก็กลืนไปกับขนตาเอง ไม่ได้ทำให้แบบ อะไรแต่อย่างใดเนาะ ก็เนี่ยค่ะเรียบร้อยแล้ว หน้าหวานขึ้นมา หวานขึ้นมากเลย เพราะฉะนั้นก็เป็นวิธีการแต่งตาง่ายๆของสาวที่แบบตาหมวยหรือว่าตาสองชั้นหลบในนะคะ แล้วก็ทำให้ตาคุณหวานขึ้นด้วยนะคะ โดยที่แบบไม่ดูมากเกินแล้วก็ไม่ดูน้อยเกินนะคะ วันนี้เมย์ไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ